การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนสาวใช้อ่อนแอกับคุณชายเย็นชา เรื่องนี้คนขอไม่ได้ทิ้งชื่อเอาไว้นะคะ แต่เหมือนจะเคยมีน้องคนนึงบอกว่าขอเรื่องอะไรก็ได้ที่พระเอกชื่อที และนางเอกชื่อชวนชม ก็เลยจัดให้เป็นเรื่องนี้ค่ะ
ช่วยกรุณาคบกับผมได้ไหมครับ
ฉันขอปฏิเสธค่ะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ
ไม่มีเหตุผล นี่แหละค่ะ คือเหตุผล
แหมยายชวนชม แม่คนสวยเลือกได้ เทคนอื่นเขาไปทั่วเลยนะจ๊ะ
เธอก็รู้นี่ยายก้อย ว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันง่ายดายแบบนี้
จ้า งั้นฉันขอนำเสนอคนนี้เป็นไง คุณชายที คุณแม่ของเขากำลังรับสมัครสาวใช้ และหากสาวใช้คนไหน ชนะใจคุณชายทีได้แล้วก็จะได้ up level เป็นลูกสะใภ้เชียวนะ
ในรูปนั่นน่ะเหรอ อีตาคุณชายทีอะไรนั่นน่ะ
ใช่ ก็ฉันเห็นเธอชอบอะไรที่มันยากๆนี่นาชวนชม
แสดงว่าที่ผ่านมาอีตาเนี่ยคงจะไม่ยอมแต่งงาน น้ำเน่าชะมัด อย่างกับนิทานเจ้าชายเลือกคู่ ฮัชชิวฮัชชิว
ไม่สบายเหรอชวนชม
นิดหน่อยน่ะ ฉันมีโรคประจำตัว ฉันเป็นภูมิแพ้ นายเชิด เดี๋ยวนายช่วยไปเตรียมรถมาให้ฉันด้วย
คุณชายทีมีธุระด่วนอะไรที่ไหนหรือเปล่าครับ พอดีวันนี้จะมีสาวใช้คนใหม่เข้ามา อยู่จัดการเรื่องสักครู่ก่อนเถอะครับ
สาวใช้คนใหม่ นี่คุณแม่ประกาศอะไรพิเรนแบบนั้นออกไปจริงๆงั้นเหรอ
ครับ คุณชายที อีกสักครู่ เธอคงจะเดินทางมาถึงคฤหาสน์ของเรา
ให้ตายเถอะ นี่คุณแม่จะเล่นเกมจับคู่ให้เราหรือไง แต่แค่เราบอกว่าไม่ถูกใจ แค่นั้นเรื่องก็คงจะจบแหละ เฮ้ย บ้านคนรวยนี่ทางเข้ามันจะยาวไปไหนเนี่ย ไม่ต่ำกว่า1 กิโลเมตรแน่ๆ เมื่อยไปตามระเบียบสิฉัน ฉันมาถึงแล้ว ขออนุญาตค่ะ คุณชายที เชิญ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อชวนชม จะมาทำงานเป็นสาวใช้ให้ ตั้งแต่วันนี้ไปค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันไม่ได้เห็นด้วย ทุกอย่างเป็นการจัดการของคุณแม่ แล้วนี่ใจคอคุณไม่คิดจะหันหน้ามาคุยกันหน่อยเหรอคะ คงไม่จำเป็นหรอกมั้ง เอาอย่างนี้นะคะ ถ้าฉันเอาชนะใจคุณได้ คุณน่ะจะต้องคบกับฉัน นี่เธอคิดว่าเธอกำลังเล่นอะไรอยู่ เกมจีบหนุ่มหรือยังไง แหมแหมพอได้ยินแบบนี้แล้วหูผึ่งเลยนะคะ หันหน้ามาคุยกันได้สักที แล้วแต่เธอ เอาที่สบายใจเธอเลย อ้าวสวัสดีค่ะคุณชายทีวันนี้มาเข้าบริษัทแต่เช้าเลยนะคะฉันต้องการพบคุณแม่ ท่านประธานอยู่ด้านในค่ะ เรื่องสาวใช้อะไรนั่นน่ะทำไมคุณแม่จะต้องเล่นอะไรแบบนี้ด้วยครับ ทำไมตาทีแม่ว่าน่าสนุกดีออกนะก็แกเล่นเลือกไปเลือกมาอยู่ได้แม่รำคาญ แต่ผมไม่สนุกด้วยเลยนะครับคุณแม่ <laughs> เอานะคิดว่าเป็นสีสันของชีวิตก็แล้วกันลูก นี่คุณชายทีคะคุณชายที แหมทำเป็นเย็นชาไม่สนใจที่ฉันเรียกนะคะ ในเมื่อคุณตกลงตามเงื่อนไขแล้ววันนี้คุณต้องออกไปเดทกับฉันค่ะ เฮ้ยเงียบอีกตามเคยเลิกยืนเก๊กหล่อแล้วออกไปกันได้แล้วนะคะ หืมอร่อยอร่อยจริงๆนี่เวลารับประทานอาหารช่วยสำรวมหน่อยค่ะในที่สุดก็ยอมพูดกับฉันสักที ไม่ไหวแล้วพายจนเมื่อยเข้าฝั่งดีกว่านี่ใจคอคุณจะไม่คิดช่วยฉันพายเลยใช่ไหมคะ ช่วยไม่ได้ก็อยากมาเองนี่ หน่อยนี่ถ้าฉันไม่เห็นว่าเป็นคุณชายนะฉันเอาไม้พายฟาดไปแล้ว คุณชายทีเลิกทำเป็นเก๊กทำท่าเย็นชาอะไรแบบนั้นได้แล้วนะคะดูนี่สิฉันสอนให้ลูกแกะเต้นได้ด้วยนะ เฮ้ยบ้าบอที่สุดนี่คุณแม่จะให้ฉันแต่งงานกับผู้หญิงแบบนี้งั้นเหรอ จะทำยังไงก็ไม่สนใจสินะคะได้ค่ะคุณชายทีทำไมเธอจะทำอะไรยายบ้อง <laughs> อยากได้คืนก็ตามมาสิคะ นี่เธอหยุดนะเอาโทรศัพท์ฉันคืนมา <coughs> ฮัชิวฮัชิว เป็นอะไรไม่สบายหรือไง คงจะแพ้อากาศนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เธอหน้ามาทางนี้ก่อน
หายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นหลังไวๆแถวนี้นี่หว่า
คนพวกนั้นเป็นใครกันคะ คนพวกนั้นเป็นนักฆ่าบริษัทคู่แข่งต้องส่งมาจัดการฉันแง่แง่ นี่คุณชายทีมีชีวิตแบบนี้มาตลอดเลยงั้นเหรอคะ
เฮ้ย กระจายกำลังออกไป หามันให้เจอ จัดการมันให้ได้
ปกติแล้วฉันจะมีบอดี้การ์ดแต่นี่มาเดทกับเธอก็เลยไม่มีใครตามมาด้วย บ้าเอ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะมาลอบกัดแบบนี้ คนรวยนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะไม่เป็นไรนะคุณชายทีฉันจะพยายามช่วยคุณเอง แล้วเธอจะทำอะไรได้ มือถือเครื่องนี้คงจะแพงอยู่แต่คนระดับคุณคงจะไม่ถึงกับขนหน้าแข้งร่วงหรอกมั้งคะ นั่นมันก็ใช่อยู่หรอกแต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับมือถือเนี่ย วิธีนี้มันจะได้ผลจริงๆงั้นเหรอ ฉันก็ไม่รู้ค่ะอ้าว แต่ฉันเคยเห็นในละครว่าพระเอกนางเอกมักจะตกม้าตายเพราะโทรศัพท์ดังก็เลยคิดซ้อนแผนนี้ขึ้นค่ะเดี๋ยวฉันจะเอาโทรศัพท์ตัวเองโทรออกเข้าเบอร์คุณ
ฮ่าฮ่าฮ่าหลบอยู่ในกองไม้นั่นเองเหรอวะ เป็นคราวซวยของแกนะ ที่โทรศัพท์แกดันดังขึ้นมาน่ะ
เฮ้ย จัดการมันเลย จะเผาหรืออะไรก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้พวกเราก็ปิดจ็อบได้แล้วเว้ย
ไม่น่าเชื่อเลย มันหลงกลวิธีการของเธอซะด้วย ชวนชม พวกมันไปกันหมดแล้ว เราก็ไปจากที่นี่กันเถอะ อ้าว ชวนชม เธอเป็นอะไรไปถึงได้นิ่งไปแบบนั้น ยุ่งละสิยายนี่ตัวร้อนจีเลย ต้องรีบพาไปหาหมอแล้ว เธอนี่มันจริงๆเลย รู้ว่าร่างกายตัวเองไม่ค่อยแข็งแรง แล้วยังมาตากแดดตากลมแบบนี้อีก นี่ยายบ้อง เธอรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วใช่ไหม ดูท่าเธอจะไม่พึงสังวรตัวเองเลย ว่าร่างกายตัวเองไม่ค่อยจะแข็งแรง อ้าว คุณชายที ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่พาฉันมาส่งโรงพยาบาลน่ะ คุณยังอยู่ดี แสดงว่าวิธีการของฉันได้ผลสินะ ใช่ มันได้ผลเกินคาด ต้องขอขอบคุณเธอมากนะ ที่ช่วยฉันเอาไว้ แล้วก็หัดดูแลร่างกายตัวเองให้มันดีกว่านี้หน่อย ฉันยังต้องการคนใช้อยู่นะ ค่ะ โถเอ้ย ไอเราก็นึกว่าเป็นห่วง ที่แท้ก็ต้องการคนเอาไว้ใช้งานสินะ ใครว่าล่ะ คนใช้ที่ฉันหมายถึงน่ะ ไม่ใช่คนใช้ธรรมดา แล้วทำไมต้องขยับมาใกล้ด้วยล่ะคะ แล้วที่พูดเมื่อกี้หมายความว่าไง ที่ฉันบอกว่าไม่ใช่คนใช้ธรรมดา ฉันหมายถึงคนใช้ชีวิตร่วมกันนะสิยายชวนชม เดี๋ยวนะ นี่หมายความว่าฉันเอาชนะใจคุณได้แล้วงั้นเหรอ อีตาคุณชายเย็นชา <laughs> ก็คงงั้น ถ้านี่คือเกมจีบหนุ่มแล้วก็ ฉันก็คงจะเคลียร์รูทนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จบแล้วค่ะ ก็เป็นแนวรักหวานแหววอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ใครชอบและอยากให้กำลังใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ